สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดมกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยธรรมดา
ประจำงวดวันที่สิบเอ็ดมกราคมครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สองเลขสามตัวบนออกเก้า สี่ สอง เก้า สี่ สองเลขสองตัวบนออกสี่ สองสี่ สองเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งครับฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเอ็ดมกราคมครับเลขห้าตัวออกศูนย์ สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สองเลขสามตัวบนออกเก้า สี่ สอง เก้า สี่ สองเลขสองตัวบนออกสี่ สอง สี่ สองเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งครับฟังอีกครั้งนะครับ